เดือนหนึ่งบ่หมด
สวัสดีทุกท่าน
คือกันได้
เดี๋ยวเราจะมา วัดหลังคานะทุกท่าน พรุ่งนี้เนี่ย ทุกท่าน พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้มุงหลังคาในส่วนของ อ่า ตัวมุกหน้านะทุกท่านเมื่ออื่นเนี่ย อาจจะมุงหลังคาตัวมุกหน้าแล้วก็ แอมฝา แอมมาใส่ ตัวนี้นะทุกท่าน ด้านข้างนะฮะ แล้วก็ใส่ด้านหน้า กันศาสตร์ด้านหน้านะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมา ใส่ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะทุกท่าน เออเดี๋ยวไปวัดก่อนว่ามันต้องใช้กี่แผ่น เอาเอาเศษแผ่นไม้ฟ้าอยู่นั่นนั่งด้วยนะ เดี๋ยวจดก่อนเอาตัวที่ไม่ได้เขียนยังมาเด้อ เอาตัวที่ไม่ได้เขียนอะไร ขึ้นไปวัด หา ค่าดีก่อนดูท่าน ว่าจะสั่งเท่าไหร่ หลังคานะ
ฝากเฝ้าเฮ็ดมาคนเสือกไว้ เฮ็ดจากที่ เอาหยัง ค่อยนี่เราไว้ค่อยนั่ง ย่าเป็นอยากนั่ง
สองเจ็ดศูนย์
ว่าคนตกแล้วไม่นั่งไว้
สองร้อยเจ็ดสิบ
คนนอนเวนไหมค่ะ มาตอนเวนไม่ได้ยาย ลูกก็ได้เอาขนมมามื้อนี้ มีอยู่ขนมอยู่เฮือน
ฝนตกก็ตกแท้ๆเนาะ เบิ่งเบิ่งก็สิเทน้ำใส่โอ่งไว้ก่อน
อายุเข้าตะกี้วันที่ห้าเลยบัดวันที่หกง่ายอีกอ้าวง่ายอีกล่ะ
หนึ่ง สองสาม
วันตะกี้วันที่ห้ามื้ออื่นบัดนี้ออกวันที่หกอีกจัดตอนเช้า
ฮอดปัจจุบันอ้าว
ไปภาคใต้เนาะ
ภาคใต้แห้งขนาดภาคใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาครับผมสวัสดีครับยาย เอาเอายางเมื่อ โอ้แข็งแรงขนาดนั้นยายเลยเนาะ
เออ เออย่างไปเรื่อย
เอออายุยืนฮอดไล่ปีเพิ่นได้ยายนี่
สาธุกันในมันฮอดร้อย
เออ
ย่างเห็นเนาะอันนั้นลายแต่บ่ย่างลายแต่เฮงจังเฮงเกี่ยวเลย
เออ เดี๋ยวมื้อเอาขนมมาฝากเนาะยายเด้อ
จ้า
อันบ่ลืมเด้
จ้า
กินอยู่บ่ขนมกินอยู่เนาะ
กิน
เท่ายังกินได้อยู่เนาะ
ข้าวกินได้อยู่ได้
เออเอากันนะ
มามา มาเฮ็ดมันสิตกแต่วันนี้แล้วก็บ่ให้เจ้ามา อ๋อ อันนี้จังเสียบไปถอดตัวพุ่นจังอันเสียบตัวนี้ไว้แล้วมันข้ามมันจังเสียบตัวพุ่นเอาลงมาเสียบมันตรงกลางเสียง ไปเมื่อเสียบอันถอดตัวนั้นไป ที่จังเมื่อจังถอดตัวนั้นเราจังมาเสียบตัวนี้ข้ามกันนะ เมื่อเสียบตัวถอดตัวนั้นก็ทั้งทำตัวนี้ก็มาเสียบ
หนึ่งสอง สาม สี่
เก่งขนาดเนาะไล่เขาเนาะ ไล่เขาคู่กับง่ายนึงไล่ไล่เขาคู่ขนาด ฟองก็ยิ่งย่าง กัดแล้วมันมือควักไว้
ไป
เราฟ้ามึงมาไล่หมามัน
มันก็สแกตมือตัวไฟ
บอกมันไล่หมาไล่มากไล่หมา
งานเราฟาดนะ
อืมจะเด้งเด้งค่ะ
มึงงานเราฟาดไป
มันบอกไว้ไว้บอกหมาเล่นไว้ไว้เล่นไปนั่นมันไล่ของคุณ
สี่ ห้าหก เจ็ดแปด
โอ้เก่งขนาดเนาะเดี๋ยวนี้เก่งเนาะ
อืมไล่เขาถึง ว่าเลยไปดู
โอ้โห
มันอยู่กับเฮ็ดทำไม
อืมอืม อืม อืม
เหมือนกับพ่อมันพ่อ
หกหนึ่งหก สี่สอง
นั่งร้านนี่เงียบไปพุ่นมึงดู เงียบไปส่วนพุ่น นี่จดรายการที่จะสั่งพรุ่งนี้ ให้เขามาส่งทีเดียวเลย อ่ามื้ออื่นนี่
โอ้มึงเฮ็ดที่กูเฮ็ดกูไปบ่ได้หรอกว่ากูนี่กัน กูเดียวหา
เอาตัวเดียวนี่ละ
กูเดียวจังหวะเออมึงยกได้ก็ยกกัน มึงไม่ลานให้ซิมินละ
ก็ยกขึ้นบ่ได้เพราะอ้วนคือยกขึ้นได้ ใหญ่
แมวเปิดโท
พีทเร็ว พอเรียนไม่ได้
อันดึงน้ำไว้มืออื่นเอาถึงเรื่องเขา
พอเรียนไม่ได้ไอพอเรียน
นี่กูเที่ยวอย่างนี้นะ อืม ไปซักเกิดไว้แม่ บ่ได้ให้อดเลย ไปจุ่มน้ำซะไว้
เจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ
กะอะไร ออกบ้าน เอามา แกะดูใหญ่ แกะดูใหญ่ แกะยาง แกะยางใหญ่ แกะยางใหญ่
เจ็ดร้อย ฮะ ไปไว้พุ่น เดี๋ยวเอาปากกาไม่จิเอาไว้มึงดู เขียนมึงดู นะ เดี๋ยวจะ คำนวณ ของที่จะสั่ง ฝากไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย